ร้องสักเพลงหนึ่งไหม หนึ่งสองสาม
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆทำไมชุดช่องผู้ใหญ่ทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
อ่ะเจ๊กเจ๊กก่อน
เจี๊ยกเจี๊ยก
เจี๊ยเจี๊ยเป็นเสียงเรียกของลิง
เรียกของลิง
ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา
ลิงมันไม่อยู่ ไปมา
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันต้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจ๊กเจ๊ก โอ้ยเจ๊ขยับปากได้ด้วย อุ้ยคุณยายเคี้ยวหมากหรือเปล่าเนี่ยคุณยายเคี้ยวหมากเปล่า มีเพลงอะไรอีกที่หนูร้องได้ปูนปูนปูนจึกฉักจึกฉักจึกฉัก ปูนปูนปูนจึกฉักจึกฉักจึกฉักร้องเพลงอะไรอ่ะลูก
ไม่รู้อะสิ
อ๋อเพลงนี้หม่าม่าเคยสอนโกเทียมสมัยเด็กๆฝูงนกพิราบขาวดำเทาน่ารักจริงนะ บินเวียนวนอยู่บนหลังคาบินไปเกาะตามกิ่งพฤกษาใส่ปีกหางกันอยู่ไปมาแสงแดดจ้าพากันขึ้นรัง บินเวียนวนอยู่บนหลังคาบินไปเกาะตามกิ่งพฤกษา ใส่ปีกหางกันอยู่ไปมา แสงแดดจ้าพากันคืนรัง หนึ่งสองสามตรงนี้อ่ะ นี่มองไม่เห็นโอเค อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะ อยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากิน โป๊ะโป๊ะโป๊ะอยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินโป๊ะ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  อ่ะ หมูหมูหมูเอาเพลงหมูหมู หมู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  น้องเคยเห็นหมูหรือเปล่า หมูมันตัวโตไม่เบาผัดเผ็ดใบกะเพรากินกับต้มยำผัดเผ็ดใบกะเพรากินกับต้มยำกินหมูประจำอ้วนพลีเด็กอ้วนไหม อ้วน อืม จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกอ่ะจิ้งจกทีเออทำหน้าทำหน้าจิ้งจกสิจิ้งจกหน้าอย่างเงี้ย จิ้งจกหน้าอย่างเงี้ยจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวพงอกจะกิน